สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยหลังเกมครับ
ค่ะ
อ่าผมก้องครับ
อ่า แอนค่ะ
ในรายการคุยหลังเกม Special
อ่า
Special ไงครับน้องแอน
Special ก็เราปิดฤดูกาลแล้วเนาะ เรายังมีคุยหลังเกมอีกอ่ะ
อืม
มันมีเกมที่ไหนพี่
เอามันก็ต้องมีเกมก่อนหน้านี้สิ
อ๋อ
ทั้งฤดูกาลเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
วันนี้เรามาคุยเรื่อง season review กัน วันนี้เรามาพูดถึง season review ซึ่ง season review เนี่ย ก็จะมีค่าสถิติ
อืม
เยอะ
อ่า
เนาะแล้ว season นี้ถ้าพูดถึง season ที่ผ่านมาน้องแอนว่า น้องแอนชอบนัดไหนมากที่สุด
คือถ้าเกิดชอบเนี่ยก็คงประทับใจเนาะ ก็คงจะเป็นเกมที่กัปตันโหม่งประตูชัย เกมกับ คิวพีอาร์
อ๋อคิว พีอาร์
อืม
เนาะ
ก็แบบดีใจมากอ่ะ แบบมันเป็น moment ที่แบบรอมานานแล้วอยากรู้สึกแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้มันเป็นสิ่งที่เขาทำตลอดสิบปีแล้วแบบช่วงหลังๆนี่ก็เหมือนกับฟอร์มตกมีปัญหาอะไรก็หายหายไปแต่นี่เหมือนกับ
อืมใช่
เขากลับมาอะไรเงี้ยด้วยตำแหน่ง
ด้วยตำแหน่งอะไรอย่างงี้ด้วย ใช่ แล้วก็แบบเหมือนกับ เอ้ย เกมนี้อยู่ๆโผล่มาอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วนัดที่อยากจะลืมมากที่สุด
แต่ที่อยากเลย เฮ้ย มันมีมากกว่านัดนึง
<laughs> ฤดูกาลนี้มีมีให้จำหลายๆนัดที่แบบไม่น่าเลยนั้นทำไมเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย
อืม อย่างหกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เจ็บปวด
จริงๆแบบหกหนึ่งนี่เป็นอะไรที่แบบพี่โกรธไหมแอนโกรธเลยนะแบบ
<laughs> พี่ชา
แอนแบบว่าแอนโกรธไม่โกรธกัปตันโกรธคนที่เหลือทั้งหมดทำไมส่งกัปตันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เออมันผ่านไปแล้ว
มันผ่านไปแล้ว
อืมนั่นแหละ
ก็สำหรับพี่พี่ชอบเกมกับสเปอร์มากที่สุดเพราะว่าพี่รู้สึกว่าเกมกับสเปอร์ช่วงต้นฤดูกาลเลยนะ
อืม อ่า
ที่มาริโอบาโลเตลลี่เล่นกับเซอริหน้าคู่
อ่า
คือเป็นเหมือนกับเฮ้ยเหมือนกับโรเจอร์อยากจะให้เกมฤดูกาลนี้เป็นแบบนี้หลังจากนั้นเซอริก็หายไปเลย
อืม เจ็บ <laughs> เจ็บยาวค่ะ
เจ็บนะครับ ก็ทางวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง
อ่า
season review กันนะครับ
ก็อาจจะมีตัวเลขเยอะหน่อยเนาะแต่ว่าอยากให้ตั้งใจดูกันเนาะเพราะว่าท้ายรายการนะคะเราก็จะมีถามคำถาม
อ่า ใช่ อ่า ถามคำถามให้ทางบ้านมาตอบ
อ่าให้ ตอบ เพื่อชิงรางวัลเล็กๆน้อยๆอ่าเพราะฉะนั้นก็ตั้งใจดูนิดนึง
อ่าได้ ได้ งั้นเดี๋ยวกลับมาครับ พบกันหลังเบรก
ค่ะ
โอเคครับ กลับเข้าสู่รายการคุยหลังเกม Special
อ่า
พอเราพูดถึง season review ทั้งหมด
อ่า
สิ่งที่เราต้องพูดถึงอันดับแรกก็คือตารางคะแนน
อ่าเป็นยังไงบ้าง
นะครับ ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจบด้วยอันดับที่หกนะครับ ได้คะแนนไปทั้งหมด หกสิบสอง คะแนน โดยที่แข่งไปทั้งหมด สามสิบแปด นัด
อืม
ชนะ สิบแปด เสมอ แปด แพ้ สิบสอง
อืม
นะครับ
ค่ะ
ลูกได้เสีย
สี่ลูก
สี่ ลูก ยิงไป ห้าสิบสอง เสียไป สี่สิบแปด
อ่า
นะครับ ก็มาล่วงอยู่ที่หกตอน
นัดสุดท้ายพอดีไม่ชอบเลขห้าไง
นัดสุดท้ายพอดี เฉยๆอ่ะแล้ว
ลองมาเทียบกับฤดูกาลที่แล้วดูเนาะอ่าฤดูกาลที่แล้วมันหรูมากอะ
อ่าที่ดูกันแล้วเป็นไงน้องแอน
ฤดูกาลที่แล้วอ่ะก็เลยเอาสถิติเรื่องการยิงประตูแล้วก็เสียประตูอะไรอย่างนี้นิดนึงเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะก็คือฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเรายิงประตูถึง
ครับ ครับ ครับ
ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้ง ก็คือลองส่องเนาะ
อ่าได้โอกาสสอง
หวดลองส่องประตู ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้งเนี่ยทำได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง ประตูนะคะ
โอ้
เยอะเนาะ conversion rate มันก็เลยตั้ง สิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ประมาณสิบลูกยิงเป็นประตูสองลูก
อ่า
ใช่ไหมสิบครั้งที่โอกาสยิง
ใช่แต่ฤดูกาลเนี้ยลองอ่าส่องไปแค่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้งมันหายไปร้อยครั้งเลย
หายไปร้อยครั้ง
อืม ได้มาแค่ ห้าสิบสอง ประตูเอง
ร้อยครั้งนั้นห้าสิบเป็นครึ่งหนึ่งเป็นประตูที่หายไป
เออ
<laughs> โอ้โหเยอะว่ะขนลุกโอเค
อ่ะ ก็หายไปพอดีกับที่ซัวเรสกับสเตอร์ริดหายไปไง conversion rate ก็เลยตกลงมานะคะ เหลือแค่ สิบสองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืม
ก็คือความคมตกลงมาอย่างมากนะครับ
ใช่ ค่ะ
คราวนี้พอเราพูดถึงฤดูกาลลองย้อนกลับไปดูไหมย้อนกลับไปสิบปีที่ผ่านมา
สิบปีเนาะ ที่ผ่านมา คือ สิบ ปีเนี้ย ถ้าเอาผู้จัดการทีมที่เด่นๆเลยนะ ลาฟานะคะ แล้วก็อาจจะมีช่วงรอยด่างเล็กๆ
อ่า
แล้วก็อ่ะถัดมาเป็นคิงเคนนี่ใช่ไหมก็มากู้สถานการณ์เล็กน้อย
แล้วก็มาเป็นคิงเคนนี่ ครับ
รวมน้ำใจคนในสโมสรสักหน่อยอ่ะ
อ่า
แล้วก็เป็นโรเจอร์ ก็คือถ้าเอาจริงจังเนี่ยก็คือลองมาดูลาฟากับโรเจอร์
ครับ
ก็คือลาฟาเนี่ยฤดูกาลแรกนะคะ กับโรเจอร์ฤดูกาลแรกใกล้เคียงกันมากเลยนะ จริงๆโรเจอร์ทำได้ดีกว่านิดนึงด้วย
เออลาฟาเนี่ย
อืมคือลาฟาทำได้ประมาณ ห้าสิบแปด แต้ม โรเจอร์เนี่ย หกสิบสอง
โอเคก็ค่าเฉลี่ยต่อต่อเกมเนี่ยลาฟาได้ หนึ่งจุดห้าสาม คะแนนโรเจอร์ได้
อ่า
หนึ่งจุดหกหนึ่ง ซึ่งสูงกว่านิดหน่อย
ใช่ค่ะ อืม แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือลาฟาพาทีมคว้าแชมเปี้ยนลีกไง สวยหรูนิดนึง
ก็เลยดูดูดูดีกว่านะครับแต่ฤดูกาลถัดมาลาฟาก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆ
เออ อ่า ดูดี แนวโน้มคือดีขึ้น จนกระทั่งได้ลุ้นแชมป์ในปี ในฤดูกาล สองพันแปด สองพันเก้า
ใช่
อ่า
แล้วพอ
ขายอลอนโซ
คาลองโซ่ก็ตกมาเหลือ หนึ่งจุดหกหก
อ่า
แล้วก็ถูกเด้งออก
อ่า ส่วนโรเจอร์ก็คือปีที่สองเนี่ยพุ่งเลย
โรเจอร์ก็ปีปีที่สองก็เลยพุ่งเลยได้ลุ้นเหมือนกันเลยปีสองพันสองพันแปด
ใช
สองพัน่เก้าได้ที่สองเหมือนกัน
ใช่ ปีนี้ปีปีที่แล้วเหมือน
แล้วพอขายโซเลสแอคเกอร์
อ่า
ก็ตกแล้วก็เด้งออก
เอ้ย <laughs> เขายัง
ไอ้ยังไม่เด้งใช่ป่ะ <laughs> เลยก็ยังอยู่ต่อก็หมายความว่าตอนนี้แต่โรเจอร์คุย เอส ซี ละโรเจอร์คงอยู่ต่อ
อืม
จบฤดูกาลนี้ก็โรเจอร์ก็ทางจะอยู่ต่อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่ว่าจะเราอาจจะไม่ชอบใจแหละ เออ มันอาจจะต้องมีคนไม่ชอบใจ
อืม
ถ้าถามแอนแอนก็แอนก็มีมุมที่แอนไม่ชอบเหมือนกัน
ใช่
เออ แต่ว่าก็ในยังไงเขาก็อยู่ต่อ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเชียร์กันต่อไปเนาะ
โอเคได้
อืม
เพราะฉะนั้นคราวนี้เราย้อนมานิดนึงมาดูช่วงฤดูกาลสามฤดูกาลของโรเจอร์ที่ผ่านมานะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า
อ่า
ในรูปแบบข้อมูลต่างๆเนี่ยฟอร์มการเล่นต่างๆเนี่ยไม่ค่อยต่างเนาะ
อืมดูใกล้เคียงมากอย่างแบบ
ที่ อยู่ใกล้เคียงกันมาก
เออเปอร์เซ็นต์การยิงประตูอาจจะมีต่างนิดนึงระหว่างฤดูกาลที่สองที่มันพุ่งขึ้นมา
อืมก็คือ
เนาะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำ
ใช่เพราะว่าเรายิงได้ตั้งร้อยเอ็ดลูกอะไรอย่างเงี้ยเรื่องอื่นๆอย่างเช่นแม้กระทั่งเรื่องการเสียประตูอะ
อือฮึ
สี่สิบสาม ห้าสิบ สี่สิบแปดมันก็ไม่ค่อยต่างอย่างมีนัยสำคัญเนาะ
เออไม่ มีคนชอบบอกว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยที่เราได้ลุ้นแชมป์ยิงได้ร้อยหนึ่งประตูมันเพราะซัวเรส
อืม อ๋อโซเลยิงประตูเยอะ
อ่า
อืม
คำถามพี่ก็คือว่าถ้ามันเพราะซัวเรสจริงๆเนี่ยฤดูกาลที่ สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม
อืม
ก็ควรจะได้ลุ้นแล้วป่ะ
อืม
เพราะงั้นเนี่ยพี่ยังจริงๆแล้วในการทำงานมันต้องใช้เวลาทำความเข้าใจและคลิกกัน
อ่า แล้วบอลก็ไม่ได้เล่นคนเดียวเนาะสิบเอ็ดคน
ใช่ ผู้จัดการทีมก็ต้องหาทางดึงศักยภาพของนักเตะขึ้นมาให้ดีที่สุด
อ่า
แล้วพัฒนานักเตะไปพร้อมๆกัน
อ่า ใช่ค่ะ
ถ้ามองซัวเรสแต่วันแรกที่เข้ามาที่ลิเวอร์พูลจนถึง
อืม
ฤดูกาลที่แล้วอ่ะความสามารถในการเล่นความสามารถในการที่แอสซิสต์เล่นเป็นทีมสูงขึ้นแน่นอนถูกไหมครับคราวนี้ที่น่าสังเกตที่สังเกตคือสามฤดูกาลเนี่ยครับฤดูกาลนี้ที่หายไปคือประตูที่ได้จากเท้าซ้าย
อ่า อืมใช่ อืม เท้าซ้าย
อืมฤดูกาลแรกเนี่ยเรายิงประตูจากเท้าซ้ายยี่สิบประตู
อืม
ฤดูกาลที่สองยิงประตูจากเท้าซ้ายทั้งหมดสามสิบประตู
อืม
ฤดูกาลนี้เรายิงที่ประมาณสิบกว่าประตู
อืมเซอร์ริดเจ็บไง
เซอร์ลิเจม
อ่า
ใช่ถ้างั้นตอนนี้เราเห็นภาพแล้วว่าในสิบปีเป็นยังไง
อ่า
ในสามปีเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูฤดูกาลนี้
อ่าฤดูกาลนี้เลย
ฤดูกาลนี้เนี่ยถ้าแถบเนี่ยครับเราดูแถบเนี้ยแถบนี้คือสีเขียวคือชนะ
อืม
สีแดงคือแพ้สีเหลืองคือเสมอ
อ่า
พอเราดูเนี่ยเราสามสิบแปดนัดมาเรียงปุ๊บพี่มองเลยไม่ต้องนับด้วยพี่บอกได้เลยว่านัดไหนแมนยู
อืม ไม่ต้องนับเลย ไหนนัดไหน
นี่ไงสีแดงของอันนี้ระหว่างสีแดงของอันนี้ไม่แพ้เนี่ย <laughs> คือช่วงคือตั้งแต่เจอแมนยูแดงเดือดสองอันอะระหว่างแดงเดือดอะเราไม่แพ้ใครเลย
งั้นเราก็เลยมาแบ่งเป็นสามช่วงเนาะอ่ะ
อ่าเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันในช่วงแบ่งเป็นสามช่วงเนาะ
แบ่งเป็น อืม
ก็ช่วงสิบหกนัดแรก
อ่าก่อน
รวมแดงเดือดไปด้วย
อ่า
นะครับแล้วก็สิบสามนัดระหว่างแดงเดือด
ระหว่างแดงเดือดแล้วก็
แล้วก็เก้านัดสุดท้ายตั้งแต่แดงเดือดเป็นต้นมา
แดงเดือดอืม
ก่อนนะแดงเดือดเราแข่งสิบหกนัดชนะหกเสมอสามแพ้เจ็ด
อืม อ่า
อ่าช่วงที่ระหว่างแดงเดือดสิบสามนัดชนะสิบเสมอสามไม่แพ้เลย
ไม่แพ้เลย
สวยงามไหมแล้วก็หลังจากนั้นเก้านัดสุดท้ายเราก็ชนะสองเสมอสองแพ้ห้า
สวยงาม อืม เออ
ทำไมเกิดอะไรขึ้นน้องแอนทำไมช่วงระหว่างแดงเดือดเราถึงไม่แพ้เลยจริงๆแล้วอ่ะต้องบอกว่าช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงช่วงที่แมนยูนั้นปุ๊บเราเจอเจอค้นพบสูตรสำเร็จสามสี่สาม
อ่า อืม อ่า สามสี่สามใช่ไหม
ใช่ไหม แล้วก็เล่นมาเรื่อยๆจนถูกจับทางได้ช่วงท้ายๆ
อืม เออ
แล้วหลังจากนั้นพอถูกจับทางได้ก็พยายามจะแก้ปัญหาแก้ไปแก้มาเมามึนงง
เออ มึน
นะ ก็เลย
เลยกลายเป็นแพ้หนักกว่าเดิม
ใช่ ถือว่าเป็นสิบนัดสุดท้ายที่แย่สุดในสามฤดูกาลของโรเจอร์เลย
เอออ่า
ช่วง สิบสาม นัดตรงกลางเนี่ย ถ้าดูสถิติแล้วเนี่ย shot accuracy อยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เออ
แล้วยิงประตูได้ค่อนข้างสูง
เฮ้ยจริงๆช่วงนี้นี่ใกล้เคียงกับฤดูกาลที่แล้วเลยใช่ไหมเออ
ใกล้เคียงกับที่แล้วใช่ เพียงแต่ว่าพอถูกจับทางได้ก็เลยเกิดอาการเป๋ก็แปลว่าในวันที่โรเจอร์เนี่ย
เออ
อยู่ตัวเนี่ย
อืม
ฟอร์มทีมก็ใช้ได้
ใช่
นะครับ
คือโรเจอร์เนี่ยจะมีช่วงแบบถ้าสมมติว่าเขาทำทีมอยู่ตัวดีแล้วมันจะยามันจะดียาวไปช่วงหนึ่งเลยอ่ะ
อืม อ่า
อืม
ก็ต้องดูผมพี่ว่าโรเจอร์เนี่ย เป็นผู้จัดการทีมที่ไม่ได้เหมือนประสบความสำเร็จมากๆมาก่อน
อืม
เขาก็ยังต้องการประสบการณ์เหมือนกันตอนนี้เหมือนเขากำลังโตไปกับทีม
อืม อืม
ก็ถ้าเขาอยู่ต่อก็หวังว่าฤดูกาลนี้เนี่ย
บาง บางคนเขารอไม่ได้ไงมันก็มีคนที่เขาแบบอาจจะไม่ค่อยอยากรอ
มัน ไม่ สำเร็จรูปเนาะ ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวลองมาดู นอกจากนี้เราเห็นภาพรวมแล้วของสถิติ
อ่า
เดี๋ยวเบรกต่อไปเรามาดูภาพรวมเจาะลึกในแต่ละโซนนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราพักเบรกก่อนครับ
ได้ค่ะ อ่ะ
แล้วเจอกันนี่ครับ กลับเข้าสู่รายการคุยหลังเกม Season Review สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า
ค่ะ
คราวนี้เราจะมาพูดถึงแต่ละตำแหน่งกัน เริ่มตำแหน่งแรกคือกองหน้าครับ
อ่า กองหน้า
น้องแอน น้องแอนมีค่าสถิติอะไรมาให้ดูกัน
กะก็เป็นสถิติของกองหน้าและกองกลางที่ไปเล่นกองหน้า
ก็คือสเตอร์ลิงนั่นเอง
อ่า ที่เรามีฤดูกาลที่แล้วและกองหน้าคนใหม่เนาะแดเนียลอิงเพิ่งจะได้มาเนาะ
ครับ โอ้
ค่ะก็สถิติของกองหน้าเนี่ยอยากให้ดูที่ conversion rate นะคะก็คือโอกาสในความคมอ่าสเตอร์ลิง
ความคม
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
และสเตอร์ลิดเนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่เขาเจ็บเยอะเนาะส่วนแลมเบิร์ตเนี่ยก็ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแต่แอนว่าแลมเบิร์ตเนี่ยเขาลงน้อยอ่ะคือบางเกมลงไปห้านาทีพี่จะให้เขายิงอะไรห้านาที
ลงน้อยเนาะ เออแต่ความคมอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี้ก็พอพอสเตอร์ลิ
แล้วก็สำหรับบาโลเตลลี่ก็ สามเปอร์เซ็นต์
ใช้โอกาสเปลืองมากเลย ยิงนกตกปลาแต่แต่คือเขาพยายามที่จะยิงนอกกรอบเยอะไงคือบอลที่ถึงเท้าเขาจังหวะสับไกลที่อยู่ในกรอบน้อยมาก
เออ ใช่ อืมทีนี้มาดูที่แดนนี่อิงนะคะ
ครับ
ฤดูกาลที่แล้วกับเบอร์ลี่เนี่ยเขาลงไปสามสิบห้าเกมยิงไปสิบเอ็ดประตูและ conversion rate ของเขาอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์สูงกว่าความคมของทีมเราฤดูกาลนี้นะ
อ่า เออของความคมของเราแค่สิบสองเองใช่ไหมอ่า
ใช่ไหม อ่า ก็แสดงว่าถ้าเกิดแดนนี่มาก็หวังว่าความคมของทีมเราจะขึ้นสูงขึ้น
อืม
แต่ถ้าเกิดเทียบกับความคมของฤดูกาลที่แล้ว
อืม
อยู่ที่ สิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เออ
เออ มันเกิดอะไรขึ้น เพราะสองคนนี้หายไปหรือเปล่า
นั่นสิสำหรับประตูของซัวเรสนะคะสามสิบเอ็ดประตูเนี่ยจากการลองยิงหนึ่งร้อยแปดสิบสามครั้งเนี่ย
อืม
ได้ conversion rate สิบเจ็ดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์
ก็คือ
อ่า
เหวี่ยงเท้าไปอ่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบสามหน
เออ
เป็นประตู สามสิบเอ็ดหน
อ่าใช่
โอเค
แต่ว่ามันมีคนที่แบบ
แต่ว่า อ่าทีมเราเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด
สิบเก้าเออ
มันต้องมีคนที่สูงกว่านี้ดิเพิ่งดึงดึงค่าเฉลี่ยขึ้นได้
ใช่
คนนั้นคือ
แดเนียล สเตอร์ริด สเตอร์ริดเนี่ยยิงไป เก้าสิบเก้า ครั้งนะคะ ก็เป็น ยี่สิบเอ็ด ประตูคิดเป็น
ครับ
ยี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้โห ก็คือ สิบ สิบครั้งเนี่ยที่เขาสับขาสับไกลเนี่ยเป็นประตูไปสองประตูกว่าๆ
เออ อืม ใช่
โอ้
คือคมอะใช้โอกาสไม่เปลือง
ใช่ โอกาสไม่เปลือง
แล้วเขาก็เจ็บไปไง
อืมฤดูกาลนี้ก็เจ็บก็คือจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาหลักๆอาจจะไม่ใช่ซัวเรสซะทีเดียวที่ที่ออกไป
ใช่ ใช่ อืม
อาจจะเป็นเรื่องการหายไปของเซอริชด้วยนะครับเพราะงั้นจริงๆแล้วพี่มองว่าการหาของเซอริชเนี่ยอาจจะมองได้ถึงปัญหาของบุคลากรทางด้านการแพทย์ของทีม
อืม ใช่ใช่ค่ะ
เนาะ อ่ะเข้ามาดูตำแหน่งกองกลางกันบ้าง กองกลางมีใครเปรียบเทียบ
ค่ะก็เปรียบเทียบกองกลาง ห้า คนนะคะ รวมสเตอร์ลิงด้วยนะคะ ก็คือจะมีเจอราร์ด มีเฮนเดอร์สัน แล้วก็คูตินโญ่ สเตอร์ลิง
ครับ
แล้วก็ลาลาน่านะคะสำหรับเจอราร์ดเนี่ย
ครับ
เขาอาจจะได้เปรียบนิดนึงตรงที่เป็นคนที่ได้ยิงจุดโทษเนาะ
อืม
conversion rate ของเขาก็เลยเยอะกว่าคนอื่น
โอ้โหขนาดทีม สิบสองจุดหนึ่งเจ็ด เขา สิบหกจุดหกเจ็ด เนาะ
ใช่
แต่ก็จุดโทษหลายลูกอยู่
แถมยังเป็นดาวซันโวของสโมสร
ดาวซัลโวสโมสร เก้า ประตู
เออ เก้าประตูในลีก
เครียด
แล้วก็รวมทุกรายการ สิบสาม ประตู แล้วก็สำหรับเฮนเดอร์สัน แล้วก็คูตินโญ่เนี่ยสถิติเขาค่อนข้าง
อือฮึ
stable นะ ถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้วไม่ค่อยต่างมาก สำหรับคนมาใหม่อย่างลาลาน่าเนี่ย เขา conversion rate ในการยิงประตูเขา สิบสามจุดหนึ่งหก อันว่าไม่เลวนะ
ใช่ สำหรับกองกลางถือว่าสูงกว่าของค่าเฉลี่ยทีมก็โอเคนะ
อืม ใช่ แต่ทีนี้ฤดูกาลนี้ลาลาน่าก็ได้ลงไม่เยอะเท่าไหร่ มันมีช่วงเวลาที่เขาเจ็บแล้วก็ปรับตัวกับทีมใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อื ม
แอนก็แล้วช่วงท้ายฤดูกาลแอนมองว่าลาลาน่ากับคูตินโญ่เนี่ยเริ่มเล่นเข้าขากันละ
อืม
ก็หวังว่าฤดูกาลหน้าจะแบบ
การ ก็จะโอเค
เนาะ
เล่นดีๆขึ้น
เออ
การผ่านบอลทุกคนเฉลี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์อัพหมดถือว่าโอเค
ใช่เป็นมาตรฐานกองกลาง
นะครับคราวนี้ถ้าเปรียบเทียบฤดูกาลนี้กับฤดูกาลที่แล้วเนี่ย
ค่ะ เออสำหรับกองกลางที่เป็นตัวหลักเนาะ
สำหรับกองกลางเป็นตัวหลักสเตอร์ลิงมีโอกาสสับไกลสูงขึ้น
อืม
แต่เป็นประตูน้อยลง
อืม
ความคมลดจากยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือ
ใช่ ความคมเขาอืม
แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ก็สร้างสรรค์โอกาสได้เยอะขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ในขณะที่คูตินโญ่เนี่ยยิงประตูเนี่ยพอๆกับฤดูกาลที่แล้ว เก้าสิบสี่ กับ หนึ่งร้อยสาม
อืมได้ห้าเท่ากันเลย
นะครับ เป็นประตูห้านะครับความคมก็พอๆกันนะ แต่คนนี้สิ เฮนเดอร์สัน
อืม
รองกัปตันของเรา จำนวนโอกาสสับไกลก็พอฤดูกาลที่แล้ว สี่สิบเก้า กับ ห้าสิบ แต่ความคมสูงขึ้น
ใช่ค่ะ นิดนึงเนาะ
นิดนึงนะ เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์
ก็เท่ากับค่าเฉลี่ยทีมเลยใกล้ๆ
ใช่
จริงๆแอนก็อยากให้เฮนโดเนี่ยแบบพัฒนาการยิงประตูขึ้นอีกหน่อยนึง
อ่า
แล้วก็อีกอย่างฤดูกาลหน้าเนี่ยลูกนิ่งอะไรอย่างเงี้ยต้องพึ่งเขาเยอะขึ้น
ใช่ พูดถึงลูกนิ่งเรามาดูนี่เลย
อ่า
set piece ฤดูกาลนี้เป็นไงครับน้องแอน
ก็เอ่อถ้าเทียบแล้วฤดูกาลที่แล้วเนี่ย set piece เราได้ประตูเยอะมากเลยนะสามสิบหกประตู
สามสิบหกประตูใช่ไหม
อ่า ฤดูกาลนี้มันเหลือแค่สิบเอ็ดอะพี่
โอ้หายไป หายไป ยี่สิบห้า ประตู
เออ และแถม สิบเอ็ด ประตูนั้นเนี่ย เจอราร์ดก็ฟาดไปเจ็ด
คือเหลือประตูเจอหลาดพลาดไปเจ็ดฤดูกาลหน้าใครจะเล่น set piece ให้เราเนี่ย
เออ
มันจะไม่ไปเหลือสี่ประตูทั้งฤดูกาลแล้ว ก็ สถิติของเจอราร์ดนะครับ ก็ลงไปทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบ นัดเนาะเป็นที่สาม
อ่า
ตลอดการยิงไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นัดนะครับ ในนัดที่ยิงไปเนี่ย ชนะอยู่ หนึ่งร้อยสองเสมอสิบห้า
อืม
แพ้ สิบเจ็ดจำนวนประตูทั้งหมดยิงไป หนึ่งร้อยแปดสิบหก ประตู
ค่ะ
เป็นอันดับที่ ห้า ของสูงสุดตลอดกาลของสโมสร
อืม
อ่าได้ยิงประตูเกมยุโรปไป สี่สิบเอ็ด ประตู เป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลของสโมสร
อ่า อืม
นะครับ เราก็หวังว่ากัปตัน จะไปได้ดีกับสิ่งที่อ่า
แอลเอ Galaxy
สิ่งที่กัปตันเลือก คราวนี้เรามาดูปัญหาเรื่องกองหลัง
อืม
กองหลังเป็นไงบ้างน้องแอนสถิติ
ค่ะสำหรับกองหลังเนี่ยจะเปรียบเทียบเซนเตอร์แบ็กสองคนนะคะ ก็คือเอ่อสเคอร์เทลกับลอฟเลน แล้วก็มีชานด้วยอีกคนนึง
อืม
แล้วก็โมเรโนนะคะ แล้วก็เติมลูคัสเข้ามาอีกคนนึง เพราะว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเนาะ
อืม โอเค
อืม ทีนี้เรามาดูสถิติของเรื่องของ tackle won บ้าง ก็คือ tackle ชนะ
ครับ
อืมคนที่ tackle ชนะสูงสุดก็คือเอมเรชาน
โอเค
แล้วก็ลูคัสตามมาเป็นอันดับสอง ซึ่งแต่ลูคัสเนี่ยเล่นน้อยกว่าชาน จริงๆลูคัสเนี่ยขึ้นชื่อเรื่อง tackle อยู่แล้ว เกมนึงเขาจะ tackle เยอะมาก แล้วก็
ครับ
เปอร์เซ็นต์สำเร็จก็ค่อนข้างสูง
อ่าเป็นไง
ใช่ ถ้าเกิดลูคัสได้ลงเยอะขึ้นเนี่ยก็
เกมรับเราน่าจะดีขึ้น
เกมรับน่าจะดีขึ้นอืม
อ่า แต่พอดูตัวตัวบล็อกอะครับกลายเป็นว่าเซนเตอร์แบ็กมีสเคอร์เทลบล็อกอยู่คนเดียวนะสี่สิบหนลอฟเลนทั้งทั้งที่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเหมือนกันบล็อกแค่หก
ค่ะ เออ อืมแต่
เอมเรชานเล่นเป็นฟูลแบ็กบล็อกสี่โมเรโนบล็อกสามซึ่งถือว่าน้อย
บล็อกสี่ เออ ใช่ค่ะ
ถ้าเทียบกับตำแหน่งกองหลัง แล้วก็ถ้าดูเนี่ย error ก็คือความผิดพลาดที่ทำให้เกิดเสียประตูเนี่ยสเคอร์เทลไม่มีเลยนะ
อ่า ใช่ถือว่า
ลอฟเลนสองหน
ทำได้ดีมาก
ใช่ไหมลูคัสหนึ่งหน
ค่ะ
เอมเรชานหนึ่งแล้วก็โมเรโนสามน้องหมู
อืม เออ ค่ะ
คราวนี้เรามาดูรูปแบบการเสียประตูของเราถ้าแบ่งเป็น
อืม
สาม ช่วง ช่วงก่อนแดงเดือด ระหว่างแดงเดือด
อ่า
แล้วก็หลังแดงเดือดเนี่ยถ้าสังเกตนะครับ
ใช่
ช่วงก่อนแดงเดือดเนี่ย
เออ
ที่เอมเรชานยังไม่ลงมาเล่นเป็น
เออ
แบ็คฝั่งขวาเนี่ย
ใช่
เราเสียประตูส่วนใหญ่มาจากทางฝั่งซ้าย
ใช่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
นะครับ แต่พอเอมเรชานเริ่มมาเล่นฝั่งขวา เราก็เสียประตูจากฝั่งขวาซะเยอะ
อ่า ห้าสิบเนี่ย
ห้าสิบ
ตรงประมาณกรอบด้านล่างอะไรเงี้ย
อ่าสี่สิบเอ็ด อย่างเงี้ย
อืม
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่แน่นะ เอมเรชานอาจจะไม่เหมาะกับการเล่นเป็นแบ็คฝั่งขวาถึงแม้เกมรับเขาจะดี
อืม ใช่ อย่างที่คาราเกอร์พูด
ครับ แล้วที่สำคัญคือเราต้องดูแล้ว แล้วฝั่งขวาจะเป็นใคร เพราะว่าเกรนจอห์นสันก็จะไปแล้ว ก็ขอบคุณสำหรับหกปีที่เกรนจอห์นสัน
อ่า อยู่กับเรามา
อยู่กับเรามา สรุปภาพรวมของ season review ปีนี้นะครับ ก็
ก็คนที่เราต้องเสียไปเนาะ
เราก็ คนเราจะเสียไปก็เสียนี่ละเกรนจอห์นสันแน่นอนละ
อืม
สตีเวนเจอราร์ดก็ไปแล้วไมค์มาร์ชไปแล้วนะครับพาสโกมือซ้ายมือขวา
อืม มือขวาของโรเจอร์
ของโรเจอร์ก็ไป แต่โรเจอร์ยังอยู่ นะฮะ แล้วก็
นี่พี่ดีใจหรือเสียใจนะ
พี่ดีใจพี่ดีใจพี่สนับสนุน
อ่าโอเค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 
เอฟ เอสซี นะครับ ก็ ที่สำคัญคือสเตอร์ริชเหมือนจะอยู่แต่เหมือนไม่ค่อยได้ลงทำให้
อืม
Impact พี่ว่า Impact ในเกมรุกของเราก็เสียไปนิดนึง
อืมก็เสียไป ก็หวังว่าฤดูกาลหน้าเขาจะกลับมาเร็วๆเนาะอืม
ใช่ แล้วภาระก็อยู่ที่เซอริงซึ่งกลายเป็นภาระสำหรับเด็ก แล้วก็มีปัญหาเรื่องต่อสัญญาอีก
เออ ใช่
นะครับ
ค่ะ
ภาพรวมของ season สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า
อืม
ก็คงเป็นประมาณนี้
อืม
นะครับ
ก็คือเกมรุกของเราก็แย่ลงเนาะ
แย่ลงขาดกองหน้า
ทำประตูไม่ได้ในขณะที่เกมรับเนี่ยเหมือนจะดีขึ้นน่ะ แต่จริงๆแล้วเราก็เสียประตูน้อยกว่าฤดูกาลที่แล้วแค่สองลูกเองอะ
ใช่ ใช่
อืม แล้วแถมกองกลางเนี่ยเรายังมาเสียกัปตันไปอีก
ครับ เพราะงั้นเนี่ย เทปนี้เรามาดูผลงานของคนในสนาม
แล้ว
เทปถัดไปเรามาดูผลงานของคนนอกสนามบ้าง
อ่า อ่า หลังจากที่ในสนามเนี่ยคือเรามีปัญหาหลายอย่างแหละ
อ่า
นอกสนามเนี่ยเขาช่วยในสนามยังไงบ้างเขาจะช่วยในสนามได้ยังไงบ้าง
ใช่ คือถ้าเราเห็นปัญหาในสนามเราก็น่าจะรู้ว่าตำแหน่งไหนเราต้องเสริม
เออ
ถ้าเรารู้นอกสนามเราจะรู้ว่าวิธีคิดในการใช้เงินหาเงินเขาเป็นอย่างไร
ใช่
เราก็คงจะพอที่จะเข้าใจ
อืม
และรู้ได้ว่าทำไมเขาถึงเลือกผู้เล่นประเภทนี้
อืม
มาใส่ในทีม
ใช่แล้ว
นะครับ ต่อไปก่อนก่อนก่อนจากกัน
อืม
เรามีคำถามทิ้งท้าย
อ่าใช่
อ่า ใครที่ดูรายการมา น้องแอนคำถามคือ
อืม ค่ะ ก็จะถามว่ากัปตันสตีเวนเจอราร์ดฤดูกาลเนี้ยทำประตูจากลูก set piece ทั้งหมดกี่ลูกในเทปเนี้ย
ถ้าจำไม่ได้ย้อนย้อนย้อนกลับไปดูกัน
อ่าย้อนกลับไปดูได้
นะครับ
อ่า
ก็คนที่รู้คำตอบปุ๊บ
อ่า
รีบส่งมาเลยที่ข้อความกล่องข้อความของ
ของข้อความ inbox ของเพจ
inbox ของ Facebook Page นะครับ
เพจ Love แอล
love lfc
เอฟซี ค่ะ
dot com นะครับ
ภายในวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ
อ่าของ
ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้
สามคนที่ตอบถูกแล้วเราสุ่มขึ้นมาจะได้รับรางวัลคือนี
อ่าสามคน อ่า นี่
เสื้อที่ระลึกสตีเวนเจอราร์ดนะครับ
เสื้อ มีหลายคำที่สื่อถึงกัปตัน
ใช่ ก็รีบส่งกันเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจะแจกเสื้อเสื้อตัวนี้บอกเลยนะครับ หาซื้อไม่ได้แล้วเพราะว่าเราปิดสั่งจองไปแล้ว
อ่าเพราะว่า ใช่
นะครับ ของที่ได้ตอนนี้ที่มาแจกคือของเราสั่งมาเพื่อแจกเป็นรางวัลจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนเนาะอ่า
อ่าสปอนเซอร์ใจดีของเรา
ค่ะ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะคะ เครื่องดื่มเกลือแร่เซเนจี สดชื่นด้วยเซเนจี
ครับ แล้วก็ขอขอบคุณครับ สนามฟุตซอลครับ ดับเบิลยู เค เอส นะครับ สนามฟุตซอลในร่มนะครับ ถนนเทพารักษ์กิโลเมตรสิบสี่ครับ ใครว่างๆ อยู่แถวนั้นไปเตะบอลได้
อ่า
เทปหน้าเรากลับมาพบกับการวิเคราะห์เกม
อ่า
วิเคราะห์รูปการทำงานของคนนอกสนาม
อืม
วันพฤหัสนะเรื่องเงินทองทองทุกวันพฤหัสกลับมาเจอเราในการคุยหลังเกม
เรื่องเงินเงินทองทองนะอ่า อ่า
เวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับ เช็คได้ตามเพจ Facebook และ YouTube นะครับงั้นสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อ่า ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ